สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ พบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สดที่นี่ทางช่อง Rawangpai บ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ วันนี้แน่นอนนะคะลุงแจ่มคะเช่นเคยมาตามนัดวันจันทร์นะคะกับสารพันปัญหา
ครับ
สารพัดปัญหาทางการเงินจะพบคำตอบได้ที่นี่โดยเฉพาะเรื่องของเครดิตเงินกับเครดิตบูโรนะคะ และก็อยู่กับท่านนี้ค่ะท่านมาเจอกับเราทุกวันจันทร์นะคะผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติคุณสุรพลโอภาสเสถียรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ครับ
เรื่องเงินนะมีไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยแล้ว
เรื่องเงินไม่เป็นไรเรื่องหนี้สำคัญกว่าเยอะนะครับแล้วก็คนที่ติดเครดิตบูโร
เรื่องนี้ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นคนที่เรียกว่าไม่มีเครดิตอีกต่อไป
อืม
นะครับแต่ว่าจะหนักหนาสากรรจ์แค่ไหนคุณสุรพลนะครับโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่ก็จะมาตอบนะผู้จัดการใหญ่ของเครดิตบูโรเลยมานั่งอยู่ข้างๆนี่แล้วนะครับและท่านสามารถที่จะสอบถามแล้วก็คุยได้ด้วยตัวเองเลยนะครับมีปัญหาอะไรก็ติดหนี้ไม่จ่ายหนี้ใช่ไหมครับหรือว่าหนีหนี้มาหนีหนี้อยู่จะรอดพ้นได้อย่างไรนะครับคุณสุรพลพร้อมตอบเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพียงแค่ แต่ต้องจ่ายใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เบอร์เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ
ใช่ค่ะท่านผู้ชม
023383834 ใช่ไหม
ใช่ค่ะจดไม่ทันหน้าจอเดี๋ยวทีมงานเอาขึ้นให้นะคะ
ครับ ครับ
ตอบไปทุกปัญหายกเว้นยืมเงินอย่างเดียว
ครับ
เอาวันนี้เรื่องของเครดิตบูโรนะคะหลายคนก็อาจจะฟังรายการของเราแล้วไปทดลองยื่นขอ
ครับ
ครับ
นะคะบางท่านดูอยู่เพิ่งจะรู้วันนี้แหละเครดิตบูโรเกี่ยวข้องกับเราแค่ไหนอย่างไร
ครับ
และยังสงสัยอยู่ว่า รายงานข้อมูลเครดิตที่เป็นข้อมูลของเราเนี่ยนะคะที่ทำให้เรารู้เขารู้เราเนี่ยนะคะ
ครับ
ก่อนจะไปทำธุรกรรมในอนาคตเป็นอย่างไร
โอเค รายงานข้อมูลเครดิตบูโรนะครับก็จะเป็นรายงานจะมีอยู่2ส่วนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนที่1เราเรียกว่าข้อมูลบ่งชี้
อืม
นะครับข้อมูลบ่งชี้มีอะไรบ้างข้อมูลบ่งชี้ว่านายสุรพลคือนายสุรพล
ค่ะ
ครับ
นะครับก็จะบอกว่าชื่อนามสกุล
อืม
นะครับเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับจะมีเรื่องสัญชาติเรื่องเพศนะครับสถานภาพสมรสแล้วก็ที่อยู่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่จะบอกว่านายกคือนายก
ค่ะ
นะครับข้อมูลส่วนที่2ฮะข้อมูลส่วนที่เราเรียกว่าประวัติ ข้อมูลส่วนที่เราเรียกว่าประวัตินะครับประวัตินี้ก็จะบอกว่าเรากู้เงินบัญชีนี้เป็นสินเชื่อประเภทไหนบัตรเครดิตสินเชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราลงมาถึงว่าแต่ละเดือนที่ผ่านมาเรามีการชำระเป็นอย่างไร
ครับ ครับ ครับอันนี้ยกให้ดูเลยนะฮะ
ค่ะ
ได้ครับ
ยกให้ดูได้เลยเพราะว่า
อันนี้คือ
นี่คือนี
แบบที่หนึ่ง่
แบบที่เดี๋ยวที่ทุกท่านจะเห็นนะครับ
ค่ะทีมงานซูมมาใกล้ๆก็จะเห็นเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าแบบที่หนึ่งเป็นไม่เคยค้าง
ครับ ครับ
ไม่เคยค้างชำระนะครับพูด
ชำระ
อัน
ง่ายๆก็คือว่า
จ่ายทุกงวด
จาก ฮะจ่ายทุกงวดข้อมูลจะเริ่มจากอดีตใช่ไหมครับย้อนกลับมาจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ
ครับจ่ายมากจากน้อยไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับแต่ว่าสมมุติว่าใช้100จ่าย 5% ใช้100จ่าย 10% ใช้100จ่าย 100ก็จะอยู่ใน
ก็จะอยู่ในนี้
อ๋อ
นี้
แต่ไม่บอกอะไรว่าผิดปกติ
คล้าย
ไม่
ก็คือปกติ
จะบอกครับจะบอกว่าตรงนี้ครับจะบอกว่าปกติหรือไม่
บอก อ๋อฮะ
ๆอ่า
นะครับจะมีตัวบอกว่าบัญชีนี้ปกติหรือเปล่า
ยกตัวอย่างใบนี้
ครับ ยังไม่ได้ติดค้างอะไรนี่ฮะก็เขาให้ชำระขั้นต่ำแล้วก็ขั้นต่ำใช้ไป 100,000ก็ชำระ
ใบนี้ อันนี้ ก็เป็นบัญชีปก ครับ
อืม
1,000อะไรเงี้ย
ก็ตามหลักเกณฑ์ธนาคารนี่
อันนี้ก็จะถือว่า
ก็ทำตาม
เป็นบัญชีปกติ
ปกติไหมอย่างนี้
ค่ะ
ฮะถ้าสังเกตให้ดีก็คือว่าบัญชีนี้จะต้องเขียนว่าตรงที่บอกว่าสถานะบัญชีเนี่ยนะครับที่ลูกศรชี้เนี่ยจะบอกว่าปกติ
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการค้างชำระ
ครับ
พอไปดูตรงที่เป็นบรรทัดบรรทัดเนี่ย
ไหนคะ
นะครับตรงที่เป็นบรรทัดบรรทัดเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเห็นว่ามันจะไล่จากเดือน31เดือน12ปี52 ไล่มาจนถึง30เดือน12ปี
ค่ะ ค่ะ
54 พูดง่ายว่ามันโชว์25เดือน
ครับ
ค่ะ
ฮะ
นะครับณขณะนี้ความหมายก็คือว่าคนคนนี้ไปเปิดบัญชีไว้เมื่อ25เดือนที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
และแต่ละเดือนก็ผ่อนชำระมาเนี่ยตามเงื่อนไข
ครับ
ไม่มีการค้างชำระ
สังเกตง่ายๆมีสีเขียวทุกอัน
ค่ะ
ถู
ถูกไหมฮะ
กก็ผ่านตลอดอย่างเงี้ย
สีเขียวตรงนั้น
ครับ
นะครับ
คือเลขศูนย์ซึ่งเป็นสัญ
ศูนย์จะเป็นตัวบอกว่าไม่ค้างชำระหรือค้างไม่เกิน30วัน
อ่า
ครับ
ค่ะเป็น
นะครับ
อันนี้เป็นใบที่อยู่ในความฝันของเรา
สัญลักษณ์
คนส่วนใหญ่มันต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะ
<laughs> คนส่วนใหญ่ค่ะ
เหรอ
ครับคนส่วนใหญ่เป็นเพราะถ้าในระบบของเราเนี่ย
เอา
เราเกือบ 90% นะครับเป็นแบบนี้แล้วก็ในนี้ก็จะบอกนะครับว่าวงเงินเป็นเท่าไหร่ในนี้วงเงิน100,000ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เหรอ
ใช้ไปแล้วไป 78,000 อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ครับผม
ค่ะคนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้คือจ่ายขั้นต่ำไปก่อนนะ
ครับ
คือจ่ายนะจ่ายไปเรื่อยๆ
จ่ายขั้นต่ำตามหลักเกณฑ์
อ้าว
ก็จ่ายตามหลักเกณฑ์
ใช้ไปจ่ายไป
ดูดิว่าคนนี้จ่ายหรือเปล่า
ไปคุยกับ
คุณชัย
ค่ะอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณชัยคะ
ครับ
ครับ
ค่ะคุณชัยอยู่ที่ไหนคะ
ฮะ คืออย่างนี้จะถามเรื่องเครดิตบูโรเนี่ย
อยู่ที่ค่ะ
ครับ
ถ้าเขาล้มละลายไปแล้ว แล้วทีนี้มันหมด พ้นระยะมา4-5 ปีแล้วยังไม่ได้ถอดให้เขามันทำไมไม่
ครับ
มันจะทำไงเขาจะถอดได้
โอเค คืออย่างนี้ครับ มันเริ่มต้นอย่างนี้นะครับคุณชัยครับผมขออนุญาตอธิบายนะครับ
ครับ ครับ
มันจะเริ่มต้นจากว่า1คือไปก่อหนี้ นะครับต่อมาเนี่ยชำระหนี้ไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ถูกสถาบันการเงินฟ้อง
ครับ
นะครับสถาบันการเงินฟ้องล้มละลาย
ครับ
นะครับพอฟ้องล้มละลายปุ๊บศาลก็มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์หรือล้มละลาย
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
พอล้มละลายปุ๊บ พอ3 ปีถ้าเป็นบุคคล3 ปีใช่ไหมครับ
ครับ
ก็พ้นจากการเป็นบุคคลล้มละลาย
ใช่ครับ
นะครับสามารถไปทำนิติกรรมอะไรต่างๆได้
แต่กับแบงค์ไม่ได้เลยฮะ
นะครับ เดี๋ยวสามารถไปทำนิติกรรมอย่างอื่นได้ทีนี้มาในแง่ของ ข้อมูลนะครับตอนที่เราเป็นหนี้ข้อมูลก็ถูกส่งเข้ามา
ครับ ครับ
ตอนที่เราถูกฟ้องนะครับข้อมูลก็จะบอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินการทางกฎหมาย
ครับ
นะครับข้อมูลเนี่ยนะครับ นะนับแต่วันที่นะครับศาลมีคำนับแต่วันที่ปลดล้มละลายนะครับ
ครับ
นับแต่วันที่ปลดนะครับบวกไปอีก2ปีครับ
โอ้นี่บางคนมาตั้ง 4-5 ปีแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะครับบวกไป2ปีนะครับ
ครับ
บวกไป2ปีนะครับจะหยุดส่ง นะครับสถาบันการเงินเขาก็จะหยุดส่งข้อมูล
ครับ
นะครับและข้อมูลนี้จะถูกเก็บไว้ที่เครดิตบูโรประมาณ3ปี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนับแต่วันปลดล้มละลาย
ค่ะ
ครับ
นะครับข้อมูลจะอยู่ในเครดิตบูโรเนี่ยทั้งหมด5ปี
5 ปี
นะครับ
อืม
พอพ้น5ปีไปแล้วปุ๊บข้อมูลนี้จะถูกลบทิ้งออกจากระบบ
อ๋อ โดยอัตโนมัติหรือเปล่าฮะ
โดยอัตโนมัติครับ
ค่ะ
ถ้าในกรณีที่สมมุติว่าทางคุณพี่เนี่ย
ฮะ
มีข้อมูลแล้วไปตรวจแล้วพบว่ายังมีข้อมูลอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เกินเวลาที่หมดนั้นส่งข้อมูลมาให้เราครับว่าได้รับการปลดล้มไปเมื่อไหร่
อ๋อ
นะครับปลดล้มไปเมื่อไหร่แล้วก็แจ้งเราถ้าข้อมูลนี้ไม่ถูกต้องเราจะแก้ไขให้ถูกต้องครับ
ครับ
แต่ต้องมีการจ่ายชำระหนี้คืนนะคะ
อันนี้ปลดล้มแล้ว
ค่ะ
เขาไม่ได้ไปจ่ายคืน
ไม่ต้องจ่ายดิฮะ
อืมไม่ต้องจ่าย
ไม่ฮะเราถือว่าอย่างนี้ครับเราถือว่า
ไอ้เป็นกรณีที่ล้ม
เรื่องหนี้ก็เป็นเรื่องหนี้นะครับ
ค่ะ
เรื่องหนี้เขาก็ไปตามสืบทรัพย์เขาไปว่าเอาเองนะครับแต่ว่าเรื่องข้อมูลเนี่ย
ครับ
จบภายใน5ปี
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยอยู่ไปชั่วชีวิต
โอ้โห
ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยเรามีการแก้กฎนะครับให้กลายเป็น5ปีครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นก็ขอบพระคุณมากไม่อย่างนั้นบางทีอย่างออมสินเนี่ย เราไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะ สลากลอตเตอรี่แล้วเรากู้เงินในสลากลอตเตอรี่เขาบอกยังไม่ได้เลยเอ้ยบอกว่าเรากู้เงินของเราเองไม่ได้เลยเขาบอกไม่ได้คุณอยู่ในบูโรเขาบอก
ค่ะ อืม
อ๋อคืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับวิธีคิดง่ายๆครับ
คือกระทบไปด้วยค่ะ
อืม
สลากออมสินเราราคา100ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลาเราไปกู้เนี่ยเขาอาจจะให้เราที่ 95 95ทีนี้ในอดีตเนี่ยเราเคย
ให้เรา 90ใช่ครับ
มีพฤติกรรมที่ว่ากู้แล้วไม่จ่ายต้องไปฟ้องร้อง
ครับ
เขาก็กลัวว่าคุณเอาไป95ใช่ไหมครับ
ครับ
พอดอกเบี้ยมันสะสมเกิน100สมมติเป็น 105พฤติกรรมเก่ามันจะกลับมา
อ่า อ๋อ
เราต้องใจเขาใจเราอ่ะ
ครับ
ครับ
ต้องทำยังไงครับอย่างนี้
อ่า
ต้องทำยังไงใช่ไหมครับ
ต้องทำยังไง ถึงจะกู้ได้
ค่ะ
วิธีการก็คือว่า ไปเจรจากับแบงค์เขา นะครับว่าเอาสลากออมสินเนี่ยนะครับ
ก็
ฝากไปนะครับ
อืม
นะฮะแล้วกู้กลับมาเนี่ยกู้สัก30 20ได้ไหมหาผู้ค้ำด้วย
อืม
อ๋อ ต้องหาผู้ค้ำ
อีกอย่างหนึ่งครับมันเป็นเรื่องตลกที่คำถามนะครับก็คือว่า ถ้าเราฝากเป็นสลากออมสิน
ครับ
แล้วเราล้มละลายแล้วถูกบังคับถูกไหมครับ
ครับ
เจ้าหนี้เขาต้องตามมาสืบทรัพย์ เขาก็ต้องตามมาอายัดไอ้ใบนี้
ไม่เราถือว่าอันนี้หมดไปแล้วอันนี้เพิ่งหลังจากพ้นแล้วเราก็จะซื้อเอาออม
อ้าวแสดงว่าคุณพี่ในระหว่างที่ถูกฟ้องเนี่ยคุณพี่มีเงินจ่ายแต่คุณพี่ไม่ไปจ่ายใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ลูกหลานเขาซื้อให้ลูกหลานซื้อให้เหรอ
<laughs> อ๋อ
อ๋อโอเค
อืม
อย่างนั้นว่าไป
<laughs>
เพราะลูกหลานเห็นว่าเอ้า
ครับ
พ่อไม่มีรายได้โอเคพ่อซื้ออันนี้ไปเลยแล้วจะได้ถูกลอตเตอรี่บ้างจะได้เอาเงินจากไหนนั้นมา
ใช่
อ๋อเข้าใจก็คือว่าไปฝากไว้เงินต้นลูกหลานออกให้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาส
เลี้ยง ถูกลอตเตอรี่
โดนแจ็คพอตใช่ไหมครับ
ได้ไปใช้หนี่
โอเค
แล้วก็มี
อันนี้เป็นคนละส่วนกันใช่ไหมคะ
อันนั้นคนละส่วนกัน
อืม
ครับ
แล้วทีนี้บางทีแล้วเราถูกมันไม่พอแล้วบางทีต้องการใช้เงินเราก็ไปขอกู้เงินในตัวในนี้อันนี้
ก็ลดการใช้จ่ายครับใช้ให้พอครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
ชัดเจนแล้วนะคะคุณชัย
ครับ
เข้าใจฮะโอ
คะเข้าใจ
ขอบพระคุณครับ
เคครับ
แล้วนะขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับครับครับ
ค่ะ ค่ะแหมนึกว่ามีเงินจะไปใช้หนี้
ครับ อืม
<laughs> ที่แท้ก็อาจจะคนละส่วนอาจจะต้องอันนั้นลูกหลานเขาให้
<laughs>
แต่ทีนี้ประเด็นมันรายงานตัวที่ผมอยากจะบอกว่าเนี่ยคือประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะ คืออันไหนคะ
ของคุณเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
อาจจะเปรียบเทียบกรณีคุณชายล้มละลายใช่ไหมไม่
คุณชัยมีไหม
คุณชายใช่ไหมครับ
ใช้หนี้
เป็นเคสไหน
ค่ะเป็นแบบไหนคะถ้าจะออกมาในเครดิตบูโร
ก็เป็นเคสก็จะเป็นแบบว่า ก็เป็นอย่างนี้ครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
ขออนุญาตช่วยถือนะคะ
นะครับแบบนี้
กล้องลองซูมเข้ามาให้ดูนะคะข้างบนจะเขียนว่า ค้างชำระและปัจจุบันไม่มีการชำระหนี้จนเกิน3งวด
ใช่ครับ ใช่มันก็คือค้างชำระนะครับไม่มีการชำระมา
อ๋อ
พอไม่มีการชำระมามันก็จะค้างไปเรื่อยๆ
ครับ
นึกออกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตรงรหัสสถานะบัญชีเนี่ยตรงรหัสสถานะบัญชีเนี่ยจะเขียนว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการทางกฎหมาย
อืม
อ๋อ
ในประวัติของเครดิตบูโรนี่จะไม่มีการเขียนอะไรทั้งสิ้นนะครับว่าฟ้องล้มละลายอะไรเราไม่เก็บข้อมูลนั้น
ครับ
ค่ะ
ฮะ
อยู่ระหว่างการดำเนินการทางกฎหมาย
ครับแล้วถ้ามันเป็น5
ครับ
ปีนี่แปลว่าอะไรฮะหมายถึงว่ายังต่อมาอีกยาวมาอีกใช่ไหม
หมายความว่าอย่างนี้ครับ ข้อมูลเนี่ยนะครับข้อมูลเนี่ยธนาคารเขาจะส่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ยาวมาอีก ฮะ 5ปี
ค่ะ
พอนับจากวันสมมตินับจากวันปลดล้ม
ฮะ
นับจากวันปลดล้มปุ๊บเขาจะส่งข้อมูลได้ต่อเนื่องมาอีกเนี่ยได้อีก24ครั้ง
อ๋อครับ
ค่ะก็เป็น
พอจบ24ครั้งปุ๊บข้อมูลจะหยุดอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
อืมไม่แต่ของล้มละลายว่า5
ไม่ส่งเพิ่มละ
ปี
5 ปีคืออะไรคะ
ใช่ก็แล้วมันก็อยู่กับเราอีก3ปีอยู่กับเครดิตบูโรอีก 3ปีฮะ
อ๋อ ครับระหว่างนั้นก็ลำบาก
อ๋อหลังจากปลดล้มนับไปอีกนับไปอีก
หลังจากปลดล้ม 5 ปี
ยังอยู่ค้างอยู่อีก
รวมเป็น
หลังจากปลดล้มจะมีข้อมูลอยู่ในเครดิตบูโรเนี่ยรวมกันใน5ปี
5 ปี 5 ปีครับ
อ๋อ
พอพ้น5ปีปุ๊บลบทิ้ง
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยเหมือนกันระหว่าง
ยาว
ก็
5 ปีนั้น
เลย
สมัยก่อน
ทำอะไรก็ลำบาก
เนี่ย
ครับ
ตลอดไป
ครับ
ค่ะเป็นชะงัก
ครับ
ครับ
ติดหลังตลอดชีวิต
อืม ครับ
แต่อันนี้ ถ้าปลดล้มแล้วก็บวกไปอีก5 ปีก็ ระหว่างนั้นก็ ต้อง
ระหว่างนั้นถ้าจะไปทำธุรกรรมเนี่ยในเชิงกฎหมายเนี่ยทำได้เพียงแต่ว่าเรามีคุณสมบัติหรือเปล่า
อดทน ค่ะ ค่ะ
ที่
ก็จะยากละ
ไปเจอกับทางสถาบันการเงินครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่พ้น5 ปีไปข้อมูลก็จะอันนี้ในเชิงข้อมูลที่บอกเป็นปัญหาเนี่ยไม่มีละอยู่ในเครดิตบูโร
ไม่มี แต่พอสถาบันการเงินเขาไปตรวจที่เว็บของกรมบังคับคดีเขาก็เจอ
ค่ะ
อืม
นั่นเชิงกฎหมาย
เขาก็ไปเจอว่าเคยเป็นคนล้มแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ปลดล้มไปแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะจะมีอีกหลายแบบหลายกรณีต้องลงรายละเอียดกันหน่อยนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวดิฉันจะทวนสายให้ท่านผู้ชมนะคะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามหรือมาเล่าประสบการณ์นะคะ02 338 3834 6 นะคะจดไม่ทันจดที่หน้าจอเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาคุยกันต่อมาถามสดๆในรายการกับคุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติค่ะ